สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้กสิพามา ฉีดยาคุมหญ้าหลังจากปลูกหนึ่งวันนะครับผมอ่า มื้อนี้นะครับก็ ใส่เป็นของซูมิโซย่านะครับเป็นยาคุมนะครับ หลังปลูก อ่ากล่องหนึ่งนี่ก็อยู่ประมาณสิบซองนะครับสิบซองเนี่ย นะครับสิบซองซองละห้ากรัมนะครับผม อ่าเนี่ยครับกล่องหนึ่งกล่องละสามร้อยยี่สิบบาทนะครับผมเป็น อ่า สารคุมหญ้านะครับหลังจาก ปลูกมันไปแล้วนะครับ หนึ่งถึงสอง วันนะครับผมมือนี้กสิพามาฉีดนะครับ วิธีการผสมนะครับผมจะผสมใส่ถังนี่นะครับ สองถุงอ่าสองซองนะครับซองละห้ากรัมเป็นสิบกรัมต่อน้ำยี่สิบลิตรครับ เอาแบบเข้มข้นนะครับ อ่าคุ้ม วัชพืช หรือว่าคุ้มหญ้านะครับผม เดี๋ยวจะพาไป อ่าสาธิตวิธีการฉีดนะครับพี่น้องหลังจากปลูกไปแล้วหนึ่งวันนะครับผม เดี๋ยวจะพาไป อ่า สาธิตการฉีดคุมหญ้านะครับ นี่ครับผม อ่ากระฉีดลักษณะ นี่แหละครับ อ่าว่าท่านได้ฉีดครับ วิธีการฉีด หลังเสียบนะครับหลังเสียบไปแล้วนะครับหนึ่งถึงสองวันนะครับฉีดไปเลยครับพี่น้องเห็นบ่ เนี่ยครับ ฉีดลักษณะนี้ครับพี่น้อง เนี่ยครับ ฉีดไปเลยนะครับ อ่าถือต้นมั่นท่อนมั่นเท่ากับโบเป็นหยังครับพี่น้อง ครับวิธีการฉีดฉีดลักษณะนี้ครับ แกงซ้ายขวานะครับคุ้มร่องมั่นไป นะครับ หลังจากปลูก อ่าตัวนี้ดีครับใส่มาหลายปีแล้วล่ะนะครับผม อ่าเพราะว่ากะ คุ้มหญ้าได้ดีนะครับคุ้มหญ้าได้ นะครับสามเดือนครับพี่น้องคุ้มหญ้าได้สามเดือนนะครับบ่มันโฆษณาให้เพิ่นบ่ได้ขายนะครับ บ่ได้ขายบ่ได้โฆษณาแต่ว่านำมาใส่แล้วได้ผลดีครับพี่น้อง ก็เลยมาบอกต่อพี่น้อง นะครับ อ่าซุมื้อนี้นะครับเฮาบ่จำเป็นต้องไปฉีดยาฆ่าหญ้าหรือนะครับ หรือผู้ใดจะฉีดยาฆ่าหญ้านะครับก็ฉีดได้คือกันครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการฉีดยาฆ่าหญ้าให้เบิ่งนะครับผมวิธีฉีดยาฆ่าหญ้านะครับที่ปลอดภัยนะครับเดี๋ยวผมจังฉีดลงให้เบิ่งอีกเทีนึงนะครับถ้าผู้ใดมักฉีดยานะครับอ่าถนัดในการฉีดหรือว่าอยากลองฉีดเบิ่งนะครับ อ่าตัวนี้เป็นยาคุ้มนะครับซูมิโซย่านะครับ คุ้มได้สามเดือนนะครับหลังจากปลูกไปแล้วนะครับคุ้มได้สามเดือน นะครับอ่านี่ สาธิตวิธีการฉีดนะครับกับแกงซ้ายขวาลักษณะนี้ครับพี่น้อง อ่าถือต้นมั่นท่อนมั่นกับโบเป็นหนังนะครับ ช่วงระยะที่เพิ่น กำลังจะแตกตานะครับบ่มีผลกระทบอหย่างมากมายนะครับผม ก็ฉีดลักษณะนี้แหละครับพี่น้อง เนี่ยครับ ฉีดสลับซ้ายขวาไปปกติธรรมดาให้เป็นฝุ่นละอองนะครับ ให้เป็นฝุ่นละออง นะครับ อ่ามันดีก็คือว่าง่ายๆว่าดีอย่างหนึ่งก็คือมันคุ้มได้สามเดือนครับพี่น้องคุ้มได้สามเดือนไม่มีปัญหาเรื่องหญ้านะครับผม อ่ะ หลังจากนั้นนะครับเฮาก็บำรุงต้นมันท่อนมันเฮาให้ดีนะครับบำรุงต้นมันท่อนมันเฮาให้ เพิ่นใหญ่นะครับให้เพิ่นใหญ่กบร่องนะครับ เนี่ยครับ ลักษณะการฉีดนะครับฉีดไปเลยนะครับบ่ได้เกี่ยวกันนะครับนี่ครับ อ่ะ นี่ครับก็ลักษณะนี้นะครับวิธีการฉีด ฉีดแกงซ้ายขวาซ้ายขวาลักษณะนี้ เนี่ยครับ ถ้าหลังจากปลูกไปแล้วเขา ก็บ่ค่อยได้ระวังปานใดนะครับแต่ว่าถ้า อ่าได้เป็นอาทิตย์แล้วเขาต้องระวังเลยครับเพราะว่า ตอนนั้นคือ เพิ่นแตกตาแท่งยอดยาวแล้วนะครับแต่ว่าหลังปลูกจะจะดีอย่างหนึ่งก็คือดินตรงมีความชื้นนะครับพี่น้อง ดินตรงมีความชื้นนะครับเฮาฉีดลักษณะนี้ดินตรงมีความชื้น อ่ะ เนี่ยนะครับสาธิตให้พี่น้อง เบิ่งวิธีการฉีดนะครับฉีดกับฉีดลักษณะนี้นะครับเห็นบ่ต้นมันท่อนมันบ่ได้บ่ต้องไประวังเพราะว่ามันเฮาบ่ทันได้ขึ้นอ่าสูงหรือว่าเฮา แซ่หัวตะแตกตานิดๆน้อยๆบ่เป็นหยังครับ ตัวนี้ใส่มาแล้วนะครับ สองสาม ปีแล้วนะครับ ใส่มาแล้ว สองสาม ปีถือว่าได้ผลดีนะครับอ่าเฮาบ่ได้มา เสียหญ้ามันเฮาบ่ได้มาฉีดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นยาคุ้มอยู่นะครับเป็นยาคุ้มแต่ว่าอ่อนๆนะครับ เป็นยาคุ้มเม็ด หลังจากปลูกไปแล้วนะครับ หนึ่งถึงสอง วันนะครับ หนึ่งถึงสอง วันนะครับ ฉีดเลยนะครับดินเฮาก็กำลังซุ่มๆนะครับยาเพิ่นจึงจะ มีผลดีนะครับมันจึงสิมีผลดี มันจึงสิได้ผลนะครับลักษณะการฉีดก็ฉีดลักษณะนี้แหละครับพี่น้องอ่ะ ฉีดซ้ายขวานะครับ อ่ะ เบิ่งเพิ่นฉีดนะครับฉีดด้วยความชำนาญนะครับ เฮ็ดมาหลายปีแล้วนะครับเฮ็ดมาหลายปีแล้ว ก็ฉีดลักษณะนี้ครับ อ่า เนี่ยครับ คุ้มหญ้าได้ดีนะครับหลังจากเขาปลูก ไปแล้ว บางคนบ่เคยฉีดนะครับจักฉีดลักษณะใดนะครับฉีดไปเลยครับนี่เห็นบ่วิธีการฉีดหลังจากฉีดอ่าหลังจากปลูกแล้วนะครับ หลังจากปลูกแล้วหนึ่งถึงสองมื้อก็ฉีดลักษณะนี้แหละครับแกงซ้ายขวาไปเลยนะครับบ่ต้องไประวังนะครับฉีดทับได้เลยนะครับต้นมันท่อนมันเฮา เพราะว่าในช่วงนี้มันเฮาบ่ทันได้ยาวนะครับบ่ทันได้ยาวบ่ทันได้แตกยอด อ่าใหญ่นะครับ อ่าแค่ออกมาเป็นตุ่มเป็นตานิดๆน้อยๆบ่เป็นหยังครับเพราะยาตัวนี้อ่าบ่ทำลาย อ่า ตามันนะครับ เนี่ยครับ ฉีดไปเลยนะครับ แปลงนี้ หาไรนะครับ แปลงนี้หาไร ก็ฉีใส่ซูมิอยู่ประมาณ อ่า กล่องน้อยนะครับกล่องน้อยสิบซองนะครับผมจะผสมใส่ ถังนะครับ สองซองต่อหนึ่งถังถังหนึ่งน้ำยี่สิบลิตรนะครับซองหนึ่งมีอยู่ห้ากรัมนะครับผสมใส่แบบเข้มข้นในจักน้อยก็คือสิบกรัม นะครับผม เนี่ยครับ น้ำถังหนึ่งก็จะฉีดได้อยู่อ่า หลายเติบอยู่นะครับผมก็ฉีดเป็นงานนะครับเกือบไร่พุ่นละนะครับผม เนี่ยครับก็ฉีดลักษณะนี้แหละครับฉีดสลับซ้ายขวาครับพี่น้อง อ่าฉีดไปเรื่อยๆนะครับ อ่าเพราะว่าเฮาบ่อยากให้มันมีปัญหาเลี้ยงหญ้าถ้าหญ้าเกิดมาแล้วนะครับมันเฮาเนี่ยนะครับมันใหญ่ซ่ามันลั่งนะครับมันลั่ง แต่ว่าถ้าเฮาหญ้าได้ อ่าหนึ่งถึงสามเดือนนี่หญ้าบ่เกิดนะครับก็ จะเป็นผลดีกับเฮานะครับ มันเฮาก็สิใหญ่เร็วงามเร็วนะครับพี่น้องเนี่ยครับก็สิลักษณะนี้ครับพี่น้องฉีดซ้ายขวาสลับไปเลย นะครับเนี่ย เนี่ยครับอย่าแกงไปเลยนะครับเห็นบ่ โดนลำมันก็บ่เป็นหยังครับ ถ้ามันตายก็ตายยกแปลงนะครับตายมาหลายปีแล้วนะครับตัวนี้เฮ็ดมาหลายปีแล้วผ่านการทดสอบทดลองมาแล้วนะครับได้ผลดีนะครับหญ้าบ่เกิดมันก็เกิดดีคือกันนะครับ เนี่ยครับลักษณะนี้แหละครับพี่น้อง ฉีดไปเรื่อยๆสลับซ้ายขวานะครับ ฉีดอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้องเนี่ย การฉีดพ่นยาคุ้มหญ้านะครับเนี่ยพี่น้องเห็นบ่ นะครับฉีดซ้ายขวาถือกระบอกเป็นหยังครับนี่ นะครับ ผ่านการใส่มาแล้วนะครับได้ผลดีบ่ต้องไปย่านนะครับว่ามันเขาสิตายบ่มันเขาสิเกิดดีบ่นี่แหละครับ วิธีการฉีดกับฉีดลักษณะนี้นะ นะครับสาธิตการฉีดครับพี่น้องมือนี่นะครับให้พี่น้องเบิ่ง ก็จะชัดนะครับ ฉีดหลังปลูกดินมีความชื้นนะครับมันจะคุ้มหญ้าได้ดีนะครับซุ้มเม็ดฝอยๆหน่อยๆลักษณะนี้ครับพี่น้องเห็นบ่เป็นเม็ดฝอยๆน้อยๆเนี่ยกำลังขึ้นมานะครับเป็นในหญ้านะครับเห็นบ่เนี่ยครับตายครับ เนี่ยตายนะครับถ้าเป็นเม็ดฝอยๆขึ้นมากำลังแตกออกมานี่ตายเบิดนะครับ หรือว่าซุ่มที่บ่ทันได้แตกนะครับมันก็สามารถคุ้มได้นะครับ คุ้มได้ ถ้าเราฉีดแบบละเอียดหญ้าก็สิบ่เกิดเลยถ้าเราฉีดธรรมดาปกติไปมันก็สิมีเกิดแน่บ่เกิดแน่นะครับอ่าแต่ว่ามันก็บางนะครับบางอ่าแค่บ่บ่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แค่บ่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ คุ้มได้แปดสิบนะแปดสิบ เก้าสิบนะครับ คุ้มได้ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะนี่ครับลักษณะการฉีดก็ฉีดอยู่ลักษณะนี้นะครับผม เนี่ยครับเห็นบ่เนี่ยเบิ่งกันชัดๆนะครับแกงซ้ายขวาครับบ่ได้ไปเลี้ยงลำมันได้โดนลำมันไปพร้อมนะครับบ่บ่ลำมันเฮาก็บ่ตายนะครับตัวนี้ ฉีดมาแล้วทดสอบมาแล้วนะครับสองปีสามปีแล้วได้ผลดีนะครับ ไม่มีปัญหาเลี้ยงหญ้าเลยนะครับผมฉีดเที่ยเดียวนะครับคุ้มได้สามเดือนนะครับคุ้มได้สามเดือน เนี่ยเห็นบ่พี่น้องเนี่ยเบิ่งกันชัดๆโลดนะครับ อ่าแปลงนี่หาไร่นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับพี่น้องนะครับเป็นจังไดนะครับ สาธิตการฉีดคุ้มหญ้านะครับก็สิอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้อง อ่าพี่น้องก็นำไปฉีดได้นะครับนำไปฉีดได้หลังจากปลูกนะครับหลังจากปลูก หนึ่งถึงสอง วันนะครับอย่าให้เกินนี้นะครับเพราะว่าต้นมันเฮามันสิยาวเกินไปยอดมันแตกยาวขึ้นมาเป็นขอมือแล้วนะเป็นนิ้วสองนิ้วอาจจะนะครับอาจจะโดนใบมันนี่อาจจะเฮ็ดให้มันชะลอการเจริญเติบโตนะครับ อ่าอยู่เป็น หนึ่งถึงสอง สัปดาห์พุ่นเด้นะครับแต่ว่าถ้าฉีดหลังปลูกจะบ่มีปัญหานะครับ บ่มีปัญหาเรื่อง มันเฮาจะลังนะครับมันเฮาจะตาย นะครับผมครับคลิปนี้ผู้ใดฟังแล้วนะครับมีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ก็ขอโจยเพียงซ้ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ